อ่ะมาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมวันนี้ค่าย JDB ครับ Ninja Rush ทุนประมาณ 670 เริ่มจาก bet 5 บาทป่ะ bet 5 บาทป่ะ ค่าย JDB นะทุกคนนะ JDB Ninja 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 Rush Scatter 3 ตัวนะครับ ถึงจะเข้า free spin นะ scatter หล่นทุกแถวนะปะขึ้น bet 75 7.5 หีบ3 กล่อง 3 ห่อ เอ้ย มาเฉย โอ้โห วิชามารอีกแล้ว เข้ามาเฉยเลยอ่ะ มา ถือว่าเข้าเร็วมากครับ แต่จะจ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดู จ่ายเท่าไหร่ ซึบซึบโอ้โห ดาวกระจาย สะสมดาวกระจายครับ สะสมครบก็อาจจะได้อะไรพิเศษมาเพิ่ม โห นินจาหาย หาย โอ้โห ถ้านินจาอยู่ก็ได้ดาวเพิ่มนะ โอ้ย มาแค่ตัวเดียวเองไงเพื่อน โอ้โห โดนทอดทิ้งครับ นินจาตกอับ เพื่อนหายหมด มา โอ้ยขาดอีกตั้ง4อันน่ะ จะทันปะวะเนี่ย หาย นั่นไง กูว่าแล้ว โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ขาดทุนว่ะ ขาดทุน เอ้ย ไม่ได้ขาดทุนดิ เราไม่ได้ซื้อ free spin นี่หว่า มันไม่ใช่มันขาดทุนดิ มันเกลือ พูดงั้นดีกว่า เราไม่ได้ซื้อ free spin นะ เกือบลืม มา ตอนนี้อยู่ที่ bet 10แล้วครับทุกคน เอ้ย ถ้าเรากดเร็วๆ มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ มันขึ้นให้เราเลือกว่าเราจะตั้งเป็นเทอร์โบหรือเปล่า มาหน่อยสิ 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 โอ้ย โถเอ้ย โอ้โห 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 มันเงียบว่ะเฮ้ยทุกคน มันเงียบว่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เงียบยาว เงียบยาวเลย พูดถึงก็ไม่ได้เข้าง่ายๆเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะ ไม่ได้เข้าง่ายๆนะ เฮ้ย ชึบ มา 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 มาแล้ว ต้องลั่นเลย โอ้ย เทอร์โบดีกว่าครับผมว่าขึ้น bet ก่อน15เดี๋ยวลองดูก่อน ดูเชิงมาก่อน มาเทอร์โบดีกว่า มา กว่าจะหล่นได้แบบแย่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 อยู่อย่างนั้นแหละ เทอร์โบไปเลย โหย เฮ้ยไม่ต่างกันเลย โถ อ่ะโถโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยช้า ฮึด มาแล้ว bet 15ทุกคน มาแล้ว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 นินจาของพี่ ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน มา รอบนี้ขอสวยๆ นินจาสวยๆ สวยๆแม่ มาเพิ่มหน่อยดิมาตัวเดียวเอง มา สวย แม่งส่งไม้ต่อเฉยเลย มา ชึบชึบ โอ้โห อะไรวะ โอ้ย โอ้ โอ้ไม่ถึงแน่เลยว่ะอย่างเงี้ยโอ้โห ได้ไม่ครบแน่เลย อ้าวเรียบร้อยมา โอเคได้ครบว่ะ ได้ครบว่ะทุกคนเอ้ายังไม่ครบเหลือตัวนึง มา ขอ1ได้3อ่ะสุดยอดไหมล่ะ มา มา4ตัว5ตัวอึดอึดได้ครบหมด เอาแล้วมีลุ้นครับอย่างนี้ มีลุ้นอย่างนี้มีลุ้นมาให้ครบ3ตัวพอดี พอดีเลยพอดีเลย รู้เรื่องครับ มา รอบนี้ยังไง โอ้นินจา2ตัว นินจาปึ๊บ อ๋อกระโดดแยกกระโดดแยกโอเคครับผมดังแล้วแยกวงนะพูดง่ายๆนะ สวยขยายอุ้ยขยายอีกว่ะ โอเค ขยายเพิ่ม เต็มไหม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 โอ้โหไม่เต็มว่ะแต่รอบหน้านี่เต็มแน่นอนครับ ไม่ต้องลุ้นเลยนะ ถ้ามันจะขยายแบบนี้นี่ไงเต็มแน่นอน โอ้ยเต็มแผงจะได้เท่าไหร่ เท่าไหร่วะดอกนี้ เท่าไหร่วะ 9,200โอ้ยโอเคครับผมจบเลยนะ โอ้โห แตกหมื่นครับ เอาอีกแล้วอ่ะมันเอาอีกแล้วมันโหดอีกแล้ว โอ้มาครบทุกช่องเลยนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ